คำถามอีกคำถามหนึ่งถามมาว่า ในอรรถกถากล่าวไว้ว่าผู้ไม่รู้ไม่เห็นปฏิจจสมุปบาท ไม่สามารถหลุดพ้นได้แม้แต่ในความฝัน เพราะอะไร อันนี้ก็ขอตอบได้เลยว่า ปฏิจจสมุปบาทคืออะไร ทุกข์และก็สมุทัย ถ้าเราไม่เข้าใจทุกข์และก็สมุทัย เราจะดับได้ไหมในนิโรธ ถ้าดับไม่มีอารมณ์ทุกข์สมุทัยไปดับก็ไปพระนิพพานไม่ได้ แล้วก็หลุดพ้นไม่ได้แม้แต่ในความฝัน ที่เขากล่าวว่าผู้ไม่รู้ไม่เห็นปฏิจจสมุปบาทไม่สามารถหลุดพ้นได้แม้แต่ในความฝัน ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ ทุกขสัจจะคืออะไร ทุกขสัจจะก็คือทุกข์ปัญจโวการภูมิในภูมิที่มีขันธ์ห้า ขันธ์ห้านี่แหละคือตัวทุกข์ ปัญจุปาทานขันธาทุกขา เพราะขันธ์ห้าคือตัวทุกข์ เราเห็นรูปปรมัตถ์นามปรมัตถ์นั่นคือขันธ์ห้า พอเราพิจารณาขันธ์ห้าให้ไปเห็นทุกขสัจจะ ทุกขสัจจะในชีวิตนี้ไม่พอ ต้องทุกขสัจจะในชีวิตที่ผ่านมา ซึ่งมีอวิชชาเป็นประธาน นั่นคือตัวหลุดพ้น เมื่อเราไปเห็นทุกข์ของตัวเองในชีวิตที่ผ่านมา แล้วก็เห็นอวิชชาแล้ว ทำไมจึงมาเกิดในชีวิตนี้ได้ เพราะเราเห็นอวิชชาแล้ว เรามีอารมณ์ที่จะไปปฏิบัติต่อปฏิจจสมุปบาทใช่ไหม เพราะอวิชชาเกิดขึ้นสังขารจึงเกิดใช่ไหม อวิชชาชาตินี้ดับได้ไหม ไม่ได้ เราต้องดับเหตุนั่นก่อน เพราะว่าคำสอนของพระพุทธองค์มีเหตุแล้วก็มีผลใช่ไหม เราอยากจะดับทุกข์ ทุกข์สมุทัย ถ้าเรามีอารมณ์นี้เราสามารถดับในนิโรธได้ ถ้าเราไม่เห็นทุกข์สมุทัย ไม่สามารถที่จะดับนิโรธได้ และก็ไม่สามารถหลุดพ้นได้แม้แต่ในความฝันที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ ผู้ไม่รู้ไม่เห็นปฏิจจสมุปบาท ไม่สามารถหลุดพ้นได้แม้แต่นอนฝันได้ไหม อันนี้สำคัญ เพราะฉะนั้นถามว่าสำคัญไหม ต้องเห็นอดีตชาติไหม ก็ต้องเห็น ไม่เห็นไม่หลุดพ้น เพราะว่าไม่เห็นทุกข์ ไม่เห็นสมุทัย เพราะว่าอริยสัจข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ต้องการที่จะปรากฏให้ไปดับในนิโรธใช่ไหม เพราะอารมณ์ของนิโรธก็คือทุกข์สมุทัย ถ้าเรามีทุกข์แล้วก็สมุทัย เราก็สามารถปฏิบัติต่ออริยสัจข้อที่ 3 ใช่ไหม เพราะทางหลุดพ้นจากสังสารวัฏคืออริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค จำเป็นไหมที่เราจะต้องไม่ปฏิบัติให้เห็นทุกข์แล้วก็สมุทัย ปฏิบัตินิโรธเลย ได้ไหม ไม่ได้ หลุดพ้นแบบจริงกับหลุดพ้นแบบปลอมๆ เราต้องการหลุดพ้นแบบใด ถ้าเราอยากหลุดพ้นจริง อยากตายจริง นั่นคือผู้ที่เดินตามพระพุทธเจ้า ผู้ที่ตายยังไม่จริง แสดงว่าไม่ได้เดินตามพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นถามว่าต้นทางคืออะไร ต้นทางคือสมาธิ ปลายทางคือปัญญา ศีลสมาธิและปัญญา พระพุทธองค์ของเราทรงแสดงธรรม ศีลเป็นอันดับต้น ในท่ามกลางก็คือพูดถึงมรรค ในเบื้องปลายพระพุทธองค์พูดถึงพระนิพพาน เพราะฉะนั้นอาตมาก็จะบอกว่าศีลสมาธิปัญญา ถ้าเรามีสมาธิเราสามารถไปเห็นมรรคได้ เพราะพระพุทธองค์ของเราทรงตรัสไว้ Samādhiṃ bhikkhave bhāvetha samāhito bhikkhave bhikkhu yathābhūtaṃ pajānāti. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิ ภิกษุผู้มีใจตั้งมั่นแล้ว จะรู้ได้เห็นตามความเป็นจริง ผู้ที่มีจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิสามารถรู้และเห็นทุกข์สมุทัย นิโรธ มรรค แต่ผู้ที่ไม่มีสมาธิไม่มีทางที่จะหลุดพ้น แม้แต่ในความฝัน ดีไหม เราอยากหลุดพ้นตามพระพุทธเจ้า หรือว่าเราอยากหลุดพ้นตามผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง โดยต้นทางไม่ใช่แนวทางพระพุทธองค์ แต่ปลายทางต้องการจะไปพระนิพพาน เป็นไปไม่ได้ แม้แต่ในความฝัน พระพุทธองค์ของเราคือสัพพัญญู พระพุทธองค์ของเราคืออาจารย์ใหญ่ ใช่ไหม ลองดูนะ